Hi guys, this is your PAT3OT speaking. สวัสดีค่ะ PAT3OT เองนะคะ วันนี้ PAT3OT ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องที่เป็นส่วนสำคัญในการทำ Media นะคะ การทำ Media ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพแล้วเนี่ยก็จะมีสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของเสียงเนาะ แล้ววันนี้เนี่ยแพทก็จะมาเล่าเรื่องของสื่อ อุปกรณ์ที่เป็นสื่อสำคัญในการนำเสียงเข้าไปก่อนที่จะไปทำการ mix เป็นกระบวนการในการทำออกมาเป็น output เป็น Media หรือสื่อต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ แพทจะเริ่มจากนี่ค่ะไมโครโฟน ไมโครโฟนเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆเลยในเรื่องของแวดวงดนตรีหรือแม้กระทั่งการอัดเสียงในสตูดิโอต่างๆนะคะ แล้วไมโครโฟนที่อยู่ในมือแพทตัวนี้ เรียกว่าไมโครโฟนคอนเดนเซอร์หรือว่าคอนเดนเซอร์ไมโครโฟนนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไมโครโฟนที่มีความไวเสียงสูงนะคะ แล้วก็ ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยแพทเปรียบเทียบว่าเขาเป็นเหมือนกับเครื่องดูดฝุ่น มัน วิธีการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะดูดเสียงรอบข้างเข้ามาหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยความไวเสียงเขาจะสูงมาก แล้วก็ มันจะมีเสียงรบกวนได้ง่าย ถ้าเกิดว่าความเหมาะสมในการใช้งานนะคะ เราก็น่าจะเอาไปใช้ในสตูดิโอ โดยที่ถ้าเกิดอยากจะให้เสียงมีความละเอียดเนียนกริบ แล้วก็มีเสียงรบกวนให้น้อยๆนะคะ เราก็จะใช้วัสดุกรองเสียงอย่างเช่นประเภทพวกฟองน้ำหรืออะไรต่างๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ คอนเดนเซอร์ไมโครโฟนค่ะ แล้วก็ตัวต่อไป จะเป็นไมโครโฟนอีกแบบหนึ่งก็คือ Dynamic Microphone ตัวนี้จะคุ้นหน้าคุ้นตากันเลย เพราะว่าจะใช้กันหลากหลายแพร่หลายมากๆเลยในวงการดนตรีหรือว่านักร้องต่างๆนะคะ ตัวนี้เนี่ย Dynamic Microphone เนี่ยจะมีความไวเสียงต่ำกว่า Condenser Microphone นะคะ แล้วก็มีความถี่เสียงน่าจะ น้อยกว่านะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย Dynamic Microphone เนี่ย เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี มันจะมีตัวเสียบรูไมค์ตรงนี้นะคะ เราจะไว้เสียบสายไมค์เข้ากับลำโพงหรือว่าอะไรต่างๆใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะเอามาใช้กับงานในสตูดิโอเพื่อนำเสียงลงไป mix ในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมาทำยังไง เดี๋ยวแพทจะมาเล่าให้ฟังถึงอุปกรณ์ต่อไปที่จะเป็นตัวช่วยของตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ที่จะเป็นตัวช่วยของ Dynamic Microphone ที่มีสายไมค์เป็นตัวสาย XLR แบบนี้นะคะ ที่จะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เนี่ย คืออุปกรณ์ตัวนี้เลย หรือที่เราเรียกว่า USB Audio Interface นะคะ ตัวนี้เนี่ยหลักการของเขาก็คือ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีไมโครโฟนที่ไม่สามารถต่อกับ คอมพิวเตอร์ได้ เราจะต้องเสียบสายไมโครโฟน เราก็ เสียบตรงนี้นะคะ เข้ามาที่เครื่องตัว USB Audio Interface นี้ เสร็จแล้วเราก็เสียบต่อผ่านให้มันแปลงให้มันกลายเป็นสาย USB เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีการปรับ สามารถปรับความดังของเสียงที่เป็นเสียงหลักนะคะ ก็คือตัว gain ตัวนี้ ปรับเป็นความดังหลักหนักเบา ซึ่งเราต้องระมัดระวังในส่วนของความดังนะคะ ถ้าเกิดว่าไฟที่แสดงผลตรงนี้มันแดงเกินไป นั่นคือเสียงมันจะอาจจะแตกได้ เขาเรียกว่าพีคนะคะ ตัวนี้ก็เวลาการปรับเนี่ยเราก็ให้มันอยู่ในระดับที่เป็นสีเขียวถึงสีส้มนะคะ จะได้ไม่เสียงแตกเราจะได้มีคุณภาพเสียงที่ดีที่สุดในการนำไป mix ต่อนะคะ นี่ ถ้าไม่มีไมค์ USB เราใช้ USB Audio Interface ตัวนี้ช่วยค่ะ แล้วก็ไมโครโฟนตัวสุดท้ายนะคะ คือนี่เลย นี่ค่ะ Shotgun Microphone นะคะ ตัวนี้ก็เป็นไมโครโฟนประเภท Condenser Microphone เหมือนกัน แต่ว่าการใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่จะนิยมใช้กันในภาคสนาม เพื่อนๆอาจจะเห็นกันตามกล้องของนักข่าว กล้องของการอัดวิดีโอภาคสนามต่างๆ ตัวนี้เนื่องจากเป็น Condenser Microphone เนี่ย เสียงเขาก็จะดูด เข้ามาแล้วก็ได้ทั้งเสียงของผู้ประกาศหรือว่าคนที่เป็น center พิธีกรนะคะ แล้วก็เสียงของบรรยากาศรอบข้างเลย ตัวนี้เนี่ยเรียกว่า shotgun microphone ก็เป็นไมโครโฟนที่ใช้แพร่หลาย เหมือนกันนะคะ ก็แพทจะกล่าวโดยสรุปก็คือไมโครโฟนมีทั้งหมด 2 ชนิดหลักๆ ก็คือ 1. Condenser Microphone ซึ่งที่แพทโชว์ให้ดูจะเป็น Condenser Microphone นี่นะคะ และ Shotgun Microphone ที่เป็น Condenser เหมือนกัน ตัวนี้เหมาะใช้ในสตูดิโอ ตัวนี้เหมาะใช้ภาคสนามค่ะ และ Dynamic Microphone ตัวนี้มีความไวเสียงที่ต่ำกว่านะคะ เหมาะใช้ในงานดนตรีหรือการร้องเพลง ถ้าใครที่ชอบ singing เนี่ย ตัวนี้เหมาะมากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นอุปกรณ์ตัวช่วย ถ้าเกิดว่าไมค์ของคุณไม่สามารถต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้นะคะ เราสามารถนำไมค์ที่มีสายไมค์ปกติ ต่อเข้ากับตัว USB Audio Interface แล้วก็แปลงเสียงเสียบเข้าไปที่ไมโครโฟน แล้วก็นำไป mix ประกอบเป็น Media ที่สมบูรณ์แบบได้เลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้แพทลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย